ค่ำคืนวันนี้ 3 ทุ่มครึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะมีโปรแกรมลงสนามนัดแรกในเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์โดยจะเจอกับคีร์กิสถานที่สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมขอบสนาม SPECIAL สนับสนุนโดยไอศครีมครีโมเชียร์ให้สุดฟินฟินให้สุดฟีล เกมวันนี้จะเป็นการคุมทีมชาติไทยนัดแรกของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการไม่รวมเกมอุ่นเครื่องที่บุกไปพ่ายญี่ปุ่น 5-0 เมื่อวันขึ้นปีใหม่ ความพร้อมของทัพช้างศึกที่เข้าแคมป์เก็บตัวมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 มกราคมและบินมากาตาร์ 11 มกราคมที่ผ่านมาถึงวันนี้ฝึกซ้อมกันมาได้กว่า 9-10 วันแรกก็ถือว่าพร้อมเต็มร้อยขุมกำลังชุดนี้น่าเสียดายที่เราไม่มีทั้ง Messi เจชนาธิปสงกระสินจอมทัพคนเก่งเราไปถึงพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยซึ่งมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ส่วนอีกคนที่มีดราม่ากันหนักก่อนหน้านี้นั่นคือเอกนิษฐ์ปัญญาที่ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีที่ได้ต่อสัญญายืมตัวกับอัวราวะเรดไดมอนด์ในศึกเจลีกไปอีก1ซีซั่นนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ก็จะมีโกอุ้มธีรทรบุญมาทันเป็นกัปตันรวมทั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินในทวารวัย 39 ปีที่ถือเป็นนักเตะอายุเยอะสุดในเอเชียนคัพคนนี้และกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นกองกลางมากประสบการณ์ที่จะคอยประคองน้องๆโดยตัวหลักๆคนอื่นๆนะครับของทีมชาติไทยชุดนี้นำมาโดยกฤษดากาแม่นักเตะคนใหม่ของทีม BG ประทุมนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งตรงกลางนอกจากสารัชแล้วยังมีวีระเทพป้อมพันธ์ที่เป็นตัวคุมเกมอีกด้วยในขณะที่แนวรุกต้องฝากความหวังไว้ที่เจริญศักดิ์วงศกรที่น่าจะเป็นตัวปีกขวาตัวหลักรวมไปถึง3สุบอดีตศิษย์เก่าของอิชิอิทั้งสุภโชคสาราชาสุภชัยใจเด็ดและสุพนัทเหมือนตาดาวยิงจาก OS ลูวนที่จะเป็นตัวแทนของธีรศิลป์แดงดาในเกมแดนหน้าการเจอกับคีร์กิสถานในเกมแรกถือว่ามีความสำคัญอย่างมากทีมชาติไทยจะต้องเก็บชัยให้ได้เพื่อโอกาสการลุ้นเข้ารอบเพราะถ้าหากชนะได้อย่างน้อย1เกมก็มีโอกาสจะเข้ารอบในฐานะอันดับ3ที่ดีสุดจาก4จาก6ทีมและเกมที่มีโอกาสมากสุดคือการพบกับคีร์กิสถานอยู่อันดับที่98ซึ่งไม่ต่างกันมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเกมนี้จะประมาทไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งเองพัฒนาและยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ดีแถมยังมีการเก็บตัวที่นานกว่าทีมชาติไทยซึ่งก็ต้องมารอดูกันครับว่าเมื่อลงสนามไปแล้วใครจะทำได้ดีกว่ากันสำหรับเอเชียนคัพ 2023 ครั้งนี้ทีมชาติไทยอยู่ในสาย F ร่วมกับซาอุโอมานและคีร์กิสถานเราเจอกับคีร์กิสถานวันนี้เราจะเจอกับโอมานวันที่ 1 มกราคมเวลา 3 ทุ่มครึ่งและนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเจอกับซาอุในวันที่ 25 มกราคมเวลา 4 ทุ่มตรงแน่นอนว่าหากทีมชาติไทยของเราทำผลงานได้โคตรดี 2 เกมแรกรับรองว่ามีลุ้นเข้ารอบแน่อย่างไรก็ตามนะครับฝากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกท่านมาร่วมลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยของเราทำผลงานให้ดีและผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปให้ได้เริ่มที่คืนนี้ 3 ทุ่มครึ่งเชียร์ทีมช้างศึกพิชิตคีร์กิสถานพร้อมกันนะครับขอบสนาม SPECIAL สนับสนุนโดยไอศครีมครีโมเชียร์ให้สุดฟินฟินให้สุดฟีล